Make it last forever.
สวัสดีครับ พบกับผมเจแปนวิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเจ้า Civic 1.5 Turbo RS นะครับ มันมีอะไรมั่งเราลองไปดูเลยดีกว่า ก็อย่างนี้นะครับ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยดีกว่า ไฟหน้าทั้งโคมนะครับ จะให้มาเป็น LED หมดเลย ให้ความสว่างไสวเจิดจ้าอย่างเป็นอย่างมากนะครับผมคันนี้ แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ให้มาเป็น LED เหมือนกัน และเราก็มาดูในส่วนที่เป็นกระจังหน้ากันนะครับ จะเป็นสีดำอยู่ ตัดกับคันสีขาวเนี่ยผมว่าแม่งโคตรสวยเลยนะ แล้วก็เป็น Honda โลโก้ที่เป็นโครเมียมนะครับ ตามสไตล์ แล้วก็ที่สำคัญตัว RS ที่ตัวท็อปจะมีเท่านั้นนะครับของ Honda ถ้าเกิดเป็นรุ่นธรรมดาจะไม่มีไง ข้างหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง แล้วเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ไฟเลี้ยวยังจะเป็นแบบหลอดธรรมดานะครับ ที่ยังไม่ใช่ LED เหมือนข้างหน้า มองเห็นชัดเจนแน่นอนครับ สว่าง ส่วนล้อแม็ก ให้มาเป็นล้อแม็กขอบ 18 ยี่ห้อ Vorsteiner นะครับ รุ่น VFF 105 พร้อมกับยางโอตานินะครับ ใหม่ใช้ได้อีกนานแน่นอน ผมกล้าพูดเลยนะ ว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักแน่นอน ล้อคันนี้ถ้าไปซื้อใหม่อ่ะ 30,000 กว่าแน่นอนครับผม แล้วก็มาดูนะครับ ส่วนของกระจกมีไฟเลี้ยวในตัว เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับอัตโนมัติ แล้วก็ด้านซ้ายจะมีกล้องด้วยนะครับผม เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ มันจะขึ้นมาเลย แล้วก็มือจับนะครับ จะเป็นโครเมียมสวยงามตัดกับตัวรถเลยครับผม เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ เปิดมาก่อนอย่างแรกเลยคือ สัญญาณวิทยุเป็นครีบฉลามนะครับ เขาเบื่อกันแล้วนะครับ ที่เป็นเสาแท่งๆนะครับ มันทำให้รถดูโดดเกินไป แล้วเราก็มาดูต่อสปอยเลอร์จากโรงงานนะครับ นี่สภาพเดิมๆนะครับ ผมพูดเลยว่าเดิมๆของศูนย์โรงงานเลย ที่ Honda ให้ของเรามานะครับ แล้วก็มาดูในไฟท้าย ไฟท้ายยังจะเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับผมไม่ใช่ LED แล้วก็สัญลักษณ์ RS ที่มีในตัวท็อปเท่านั้น มันสวยมาก คันนี้มันสวยมาก โลโก้ก็ยังเป็นโครเมียมนะครับ ข้างหลัง Civic มีครบทุกอย่างไม่มีหลุดล่อน แล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ เวลาเราถอยหลังเนี่ย นี่กล้องมองหลังปลอดภัยหายห่วงครับเวลาถอยหลังเซ็นเซอร์เราไปดูเซ็นเซอร์กันมั่ง เซ็นเซอร์มี2ตัว ใกล้แล้วนะใกล้ชนแล้วนะเราเบรกโอเค ในส่วนของด้านนี้นะครับ สงสัยใช่ไหมว่ามันคืออะไร มันคือไฟเบรกครับ กลัวข้างหลังเห็นไม่พอเราเพิ่มให้นี่ไฟเบรก ชัดเจนแน่นอน แล้วก็มาดูส่วนในภายในกันบ้างนะครับท้ายรถ ดูสภาพ สุดยอดปะ ใหม่กิ๊ก ที่ใส่ของนะครับใส่ได้เยอะมากพูดเลยกระเป๋า 3-4 ใบใส่ได้หมด แล้วเราก็มาดูของส่วนล้ออะไหล่ ล้ออะไหล่มีให้ครบอุปกรณ์มีให้ครบ ยังกับออกศูนย์นะสุดยอดเลยนะ ออกศูนย์เลยแหละน้องๆมือหนึ่งนะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อดีกว่าปะ เนี่ยผมพูดเลยว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักแน่นอนไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียวจะเฉี่ยวจะชนจะอะไรไม่มีครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างไปดูกันเลย เรามาดูในด้านห้องเครื่องกันบ้างนะครับเปิดให้ดูเลย นี่ สภาพเป็นไง ผมบอกเลย น้องๆมือหนึ่งเลยนะคันนี้ ดูได้เลยครับเราไปดูกันที่โครงสร้างก่อนดีกว่าโครงสร้างเนี่ยเม็ดทุกอย่าง ยังตรงอยู่นะครับมาร์กยังตรงทุกจุดนะครับ ไล่มาดูเลย เราไล่กันมาด้านหน้าคานหน้าไม่มีนะครับเนี่ยพลาสติกยังแทบไม่มีรอยเลยครับคุณลูกค้าดู มันสวยจริงๆลองเข้ามาดูได้ผมกล้ารับประกันผมกล้าพูดเลยว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักแน่นอน เราไล่กันดูเลยเนี่ยมาร์กทุกจุดยังเหมือนเดิมนะครับออกมาจากโรงงาน สีไม่หลุดร่อนแน่นอนดูสีดูฝาเครื่องเนี่ย เราดูฝาเครื่องกันได้เลย ตรงไหนเห็นตรงไหนนะครับบอกได้เนี่ยVTEC Turbo นะครับ 1.5 Turbo RS มีเฉพาะรุ่นตัวท็อปเท่านั้น เรามาดูครับฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับเนี่ยเจาะไปกดไป เดิมๆมอก.ยังอยู่ครับนี่มอก.พัด สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ เรามาดูแผ่นความร้อนกันแผ่นกันความร้อน เนียนๆยังใหม่อยู่นะครับคันนี้ไมล์วิ่งน้อยมากผมพูดเลยว่าไมล์วิ่งน้อยมาก เป็นไงสุดยอดป่ะคันนี้ อยากเห็นภายในยังเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงเราไปดูเลยก่อนที่เราจะเข้าข้างในนะครับผมขอนำเสนอโหมดนี้ก่อน Remote Engine Start นะครับก็คือการสตาร์ทรถจากภายนอกเวลาเรามาร้อนๆเนี่ยเราสตาร์ทรถทิ้งไว้เลยแล้วเราค่อยมาปลดล็อกได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราต้องล็อกรถก่อนนะครับ1รถต้องล็อกอยู่เสมอถึงจะทำโหมดนี้ได้นะครับกดล็อกแล้ว กดปุ่มวงกลมเนี่ยค้างไว้จะอยู่ที่ซ้ายล่างนะครับกดให้ปุ่มสีแดงขึ้น และให้รถมีการตอบสนอง เดี๋ยวเรารอดูกัน เนี่ยก็คือสตาร์ทรถแล้ว เนี่ย แต่รถยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับเราต้องเดินมาปลดล็อกรถก่อนเนี่ย เพื่อที่จะเข้ารถไปป้องกันการขโมยได้นะครับ เรามาดูกันดีกว่า ภายในผมพูดเลยว่า สวยมากดู ขอบยางนะครับยังใหม่อยู่ยังไม่กรอบยังไม่อะไรนะครับรถเพิ่ง 15,000 โลเองคุณจะเอาอะไรไปกรอบ น็อตดูน็อตนี่ เราไปดูน็อตกัน น็อตยังเดิมนะครับ แล้วก็ไล่มาข้างล่างนะครับ สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยเนี่ยหุ้ม Civic มาเนี่ยยังไม่แกะเลย สติกเกอร์ยังอยู่ครบ เรามาดูเม็ดอาร์คกันบ้างดีกว่าผมแกะให้ดูเนี่ยแกะเลยเนี่ย เม็ดอาร์คนะครับยังเดิมโรงงานไม่มีนะครับทำทรงทำสีอะไรจิกดูเนี่ย เข้าอยู่ เรียงนะครับเหมือนเดิมครับโรงงานกลมบล็อก ไม่มีการทำนะครับไม่มีชนหนัก คันนี้พูดเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอะไรแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันบ้างดีกว่าเราตัดไปที่ข้างในกันเลยดีกว่าเนาะไป จะได้ไม่เสียเวลา ตัดมาที่ภายในกันนะครับผม พูดเลยมาดูที่พวงมาลัยก่อนดีกว่า พวงมาลัยนะครับ ตัดด้วยสีด้ายสีแดงนะครับด้ายสีแดงจะเป็นสัญลักษณ์ของ Honda ทุกรุ่นนะครับตัวท็อปที่จะเป็น RS เนี่ย จะเป็นด้ายสีแดงตัดกับสีดำ อย่างคันนี้ Turbo RS ก็มีแน่นอน พวงมาลัยนิ่มมากพูดเลยนี่ของเดิมจากโรงงานนะ สุดยอด ผมยังอยากได้เลยคันนี้นิ่มนะไม่มีรอยขาดรอยขีดข่วนอะไรนะครับ เหมือนมือหนึ่งอ่ะเอาจริงๆคันนี้หลุดมาเป็นมือสองได้ไง ดูพวงมาลัย multifunction นะครับมี Paddle Shift นะครับใครเบื่อออโต้อยากขับมันๆ Paddle Shift มีให้คุณตอบสนองให้คุณได้แน่นอน เรามาดูที่หน้าจอดีกว่า หน้าจอปุ๊บ เนี่ยดูดิ ยังไม่แกะติ๊กเกอร์เลยโอ้โห ใหม่ขนาดนี้พูดได้เลยนะครับ น้องๆมือหนึ่งอ่ะ อย่าเรียกมือสองเลย มือหนึ่งครึ่งมาอ่ะ คันนี้มือหนึ่งครึ่งผมพูดเลยสติ๊กเกอร์จากศูนย์จากอะไรเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยระบบสัมผัสด้วยนะครับหน้าจอเนี้ยระบบสัมผัส แล้วเรามาดูที่แอร์กัน แอร์จะเป็นระบบปรับออโต้นะครับ ผมกดเปิดอันนี้ให้ก่อนดีกว่า ยังไม่ได้เปิดหน้าจอเมื่อกี้สตาร์ทไว้ลืมเปิดหน้าจอ Honda ขึ้นนะครับโลโก้ Honda น่าจะเห็นกัน หน้าจอสัมผัสอย่างที่บอกไปนะครับกดเนี่ยต่อได้หมด ทุกอย่างฟังก์ชันบลูทูธต่อบลูทูธต่อนั่นนี่ขึ้นให้หมด แล้วเลื่อนลงมาที่แอร์ แอร์เป็นแบบปรับองศาได้นะครับจะขึ้นอยู่ตรงนี้ผมชี้ให้ดู ขึ้นอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ย ปรับองศาได้ต่ำสุดน่าจะ18องศานะ แล้วก็ระบบนะครับไล่ฝ้าข้างหลังก็จะมีเนี่ยปรับตรงนี้ได้เลย ระบบแอร์ออโต้นะครับตามความร้อนอุณหภูมิของรถ เกียร์ ไล่ตรงมาเนี่ย ไล่ได้แดง RS ผมว่าแม่ง มันสวยอะสติกเกอร์ยังไม่ออกเลยนะอย่างที่บอกนี่มันน้องๆมือหนึ่ง สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ มีโหมด S ให้แบบอยากขับซิ่งอยากขับ Paddle Shift Econ Mode นะครับ ใครหลายคนสงสัยเบรกมือไปไหนครับเบรกมืออยู่นี่ไม่มีนะครับดึงแบบโบราณไม่มีแล้วเบรกมือเขานี่สะกิดทีเดียวติดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในภายในเดี๋ยวพาไปดูแบบเบาะไฟฟ้าผมลืมเบาะไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าทั้งคนนั่งคนไอ้นี่เลยครับคนขับคนนั่งข้างมีหมด สวยงามมากนี่เวลาดู ไม่รู้ข้างนอกเห็นไหมนะว่าเวลาเปิดประตูเข้ามาเนี่ยจะมีไฟส่องพื้นให้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ช่างกล้องเก็บภาพใหม่ให้ ครบอ่ะผมพูดเลย เก๊ะยังอยู่เนี่ยครบโอ้โหไม่มีรอยถลอกขีดข่วนอะไรนะครับ หนังครบทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงเราไปดูเลยเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ผมพูดไว้เลยว่า ดำตัดแดงเนี่ยตระกูล RS Honda เท่านั้นที่จะเป็นดำตัดแดงแบบนี้นะครับ เรามาดูพรมกัน พรมข้างล่าง ดูดิ ตะเข็บเนี่ยยังอยู่สวย มีใครเคยเหยียบป่ะครับเนี่ย เนียนกิฟดู ดิตาอะไรทุกอย่างอยู่ครบไม่มีการหลุดล่อน ดำตัดแดงเหมือนกันนะครับขนาดพรมยังดำตัดแดงเลยคุณ แล้วก็มีที่พักลงมาเนี่ยที่ใส่แก้วน้ำแก้วอะไรก็แล้วแต่ที่จะใส่กันนะครับสวยนะผมว่าเบาะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ เนียนกิฟมีเบลให้ด้วยข้างหลังสบายใจ ก็ประมาณนี้นะครับข้างหลังไม่มีอะไรมากก็มีที่ใส่แฟ้มอะไรเงี้ยไฟติดทุกดวงนะครับผมลืมบอกว่าไฟติดทุกดวงเนี่ยกดเปิดปิดอะไรเงี้ยได้หมดก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อเลยดีกว่าไปเดี๋ยวเรามาดูระบบต่างๆที่ Honda ให้มากันบ้างดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันที่ประตูก่อนเลยดีกว่า จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผมเปิดปิดกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ล็อกประตูอัตโนมัติล็อกกระจก ปรับกระจกออโต้นะครับ แล้วก็นี่เปิด กระโปรงหลัง กดปุ่มตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ ฝาเปิดฝากระโปรงกันบ้างเปิดฝากระโปรง เนี่ยดูดิ ยังไม่แกะเลยอ่ะ จะอดพูดสภาพมันก็ไม่ได้นะสภาพมันใหม่มากพูดเลยว่ามันใหม่มากๆนะ ยังไม่แกะเลยเนี่ยพลาสติกเนี่ยโอ้โหใช้ยังไงครับเนี่ย ดูระบบต่างๆนี่ผมลืมบอกระบบตรงนี้ จะเป็นระบบ ที่ว่าการเราออกจากเลนนะเวลาเราขับเนี่ยเอ้ยออกจากเลนนู้นแล้วตรงกลับเหมือนเดิมดีกว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ นะ ระบบมันให้มานะครับแล้วก็เป็น Lane Watch นะครับ Honda Lane Watch กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ ไปดูที่หน้าจอ อย่างที่บอกนะครับด้านซ้ายจะมีกล้องให้นะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น แล้วก็กดดูได้เลยด้วยที่ปุ่มไฟเลี้ยวนะครับอย่างกดปิดเนี่ยก็จะกลับมาเหมือนเดิมกดเปิด ก็จะดูด้านซ้ายด้านขวาไม่มีนะครับผมมีให้แค่ด้านซ้าย นี่ผมอยากให้ดูนี่ตากล้องซูมมานี่ครับ ด้านบนเห็นปะ ยังไม่แกะเลยอ่ะของศูนย์นะเนี่ยใช้มายังไงครับเนี่ยยังกับมือใหม่เลย มือหนึ่งวะเนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก เลขไมล์สงสัยกันปะเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกให้ เลขไมล์นะครับ 15,000 กิโลนะครับ ขับมาเนี่ยปี 2020 นะครับคันนี้ปี 2020 ขับมา 15,000 กิโล เดี๋ยวส่วนราคาเราจะไปบอกท้ายคลิปนะครับผม รถก็จะสภาพประมาณนี้นะครับน้องๆมือหนึ่งเลยเนี่ย สวยมากๆนี่เดิมทั้งคันนะครับไม่มีการตกแต่งอะไรภายในเลยเดิมทั้งคัน เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันดีกว่าว่าเท่าไหร่อะไรยังไงไปกันเลยเราก็มาสรุปกับเจ้า Civic 1.5 Turbo RS คันนี้กันนะครับ ผมรู้สึกส่วนตัวนะครับ ซื้อคันนี้คุ้มไหมผมบอกเลยว่าคุ้มมากคุ้มอย่างไร 1. ล้อแม็กยางใหม่ ขอบ 18 นะครับใครที่เป็นขวัญใจขาซิ่งนะคันนี้ออกไปอ่ะไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยล้อเขาให้มาคุมแล้ว แค่ล้อคันนี้นะครับก็ 30,000 แล้วใช่ไหมถ้าเราไปซื้อใหม่อ่ะเราต้องบวกเพิ่มไปอีก รถคันนี้ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมนะครับถ้าตรวจเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผม แต่ขอบอกไว้เลยนะครับรถคันนี้ มาไวไปไวแน่นอน มีคนติดต่อสอบถามมาเยอะมากนะครับแต่ผมขอก่อนขอรีวิวคันนี้สวยมากผมยังอยากได้เลย แต่ไม่มีตังค์นะเลยไม่ได้ซื้อ ส่วนราคานะครับราคาก็จะอยู่ที่ 979,000 บาทครับผม ใครสนใจติดต่อเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะครับมีราคาพิเศษให้ เพียงแค่คุณเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 081-133-1221 นะครับผมติดต่อเรามาได้เลยนะครับมีราคาพิเศษให้แน่นอนกับเจ้าคันนี้ Civic 1.5 Turbo RS ก่อนจากกันไปอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องใหม่อย่างผมด้วยนะครับ คันหน้าผมจะเอาคันไหนมารีวิว รอติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม